ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีเข้า HoN Reborn สำหรับคนที่ไม่มีโค้ดสำหรับเข้าร่วม beta นะครับผมก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะฮะใครที่ยังไม่มีบัญชีของ Juvio ก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ใครที่ไม่รู้ว่าจะสมัครยังไงให้ย้อนไปดูคลิปที่แล้วนะฮะ ผมได้สอนเอาไว้แล้วนะครับโอเคเนาะโอเคสำหรับใครที่มี บัญชี Juvio แล้ว แล้วก็มีบัญชีโปรเจกต์คองกอแล้วก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเกมนะครับผมก็ให้เข้ามาที่ projectconquer.com แล้วก็ให้กดเริ่มเล่นตอนนี้นะครับผม แล้วตัว Setup ก็จะขึ้นมาให้ ดาวน์โหลดตรงนี้ ให้ทำการ ติดตั้ง Setup ให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับใครที่สมัครบัญชี Juvio ไว้อยู่แล้วนะครับผมให้ทำตามผมได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดข้างๆโปรไฟล์เราตรงนี้นะครับ กดขึ้นมา ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้กดคลิก Install ให้เรียบร้อยนะครับผมก็มันจะขึ้นอะไรก็ช่างมันนะครับ ปล่อยผ่านไปเนาะ ทีนี้เรามาล็อกอินบัญชีในตัว Launcher เก่าก่อนนะครับ ให้ล็อกอินทั้ง 2 บัญชีไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมทั้งบัญชี PK แล้วก็บัญชี Juvio นะครับ เมื่อล็อกอินบัญชี Juvio แล้วก็บัญชี Project Conquer เสร็จแล้วก็กดเชื่อมเพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับ มันจะปลดล็อกแบบนี้เนาะก็มันจะมีปุ่มให้กดเริ่ม HoN Reborn ตรงนี้นะครับผมหรือว่าคนที่อยากเล่นHoN Project Conquer ต่อก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเลยนะครับผมว่ามันเข้าได้จริงๆนะ เดี๋ยวอันนี้ ต้องล็อกอินก่อนนะครับ โอเค เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้วระบบก็จะตรวจเช็คอัปเดตแล้วก็จะเข้าเกมให้อัตโนมัตินะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำเตือนว่าเกมมันบาบาบานะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกสัญญา NDA ก็ ควรระวังก็ในยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Closed Beta นะครับของ Hero of Newerth Reborn นะครับผมโปรดทราบว่าเวอร์ชันนี้อยู่ภายใต้ข้อตกลงของ NDA การ stream หรือการแบ่งปันวิดีโอหรือ gameplay ถือเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับผมก็ประมาณนี้อ่านกันด้วยนะก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นอย่างเดียวนะครับผมก็อ่านกันด้วยเนาะ หลายคนอาจจะมีคำถามนะผมว่า เปลี่ยนเป็นภาษาไทยยังไงก็ตอนนี้ตัวเกม HoN Reborn ยังไม่มีภาษาไทยให้เปลี่ยนนะครับผมเล่นกันแบบนี้ไปก่อน <laughs> ก็ตัวเกมยังอยู่ในช่วง beta นะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนาเนาะก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในเกมฮะ